เออ ไอ้เหี้ย หนักมาก
เขียนแนวตั้ง มาแล้วครับ
ถ้ากูยกไปนู่นได้ปะ
ฮะ
เรายกไปปะ เราตามไปนู่นปะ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  ฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่งนู้นมีคนปะดูก่อนเต็มปะ เต็มไหม เต็มอยู่ฝั่งนี้
ได้หมอ
อืม
ก็มึงไลฟ์ไปเลย เอ้ยมึงก็ไปอยู่ฝั่งนู้นไง ฝั่งนู้นน่ะมึงเห็นไหม
มันย้อนแสงเดี๋ยวแสงมันก็ลงมา
เออไม่หันไปฝั่งเราอ่ะ หันไปฝั่งเราดิ
เออว่ะ เออ ไม่มีคนดูจริง ดูดิ
หนึ่งนาทีมัน กดแชร์ดิกดแชร์กดแชร์ กดแชร์กดแชร์ กดแชร์ได้ไหม กดแชร์ได้ไหม กดแชร์ได้ไหม
ไม่ได้ อันเนี้ยหมุนได้เชื่อกูปะ
ตั้งตั้งความสูง
ไม่เอาเราเอาสูงแค่นี้แหละ
ตั้งความสูงเลย ดูฝั่งอ้อย
ออก ทำไมเราอยู่ตรงนู้นวะ เออ อันนี้ ทำไมไม่มีคนดูวะ เราเพิ่มเสียง เพิ่มแสง
มึงจะเปิดออโต้ทำไมอ่ะเอ้ยเป็นคนทำไมบอกคุยอ่ะบอกคุย ใครอ่ะ
ครูแอร์บอกว่าถ้าอะไรอยู่แล้วมีคนโทรให้ตัดสายเลย เรารอมันกอดซูมออกทำไม
เอง ขอ
ปี
นั่น ลง
แนวนอนมันไม่ให้เอา มันไม่ให้เอา โทรมาวางสาย
เอาเลย ใครอ่ะใครเบอร์สาม
ไอตุน
ไอผี
อืม
หัวดุนใครรับผมดูไปได้ไหม
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังซูมหลายมันภาพบ่ชัดเนาะมองมีคนเบิ่งเลย
ต่อแล้วครับอะไรจะจะจะวันนี้จะมารับชมว่าใครเข้ามาให้เงินร้อยหนึ่งครับอ๋อในประมาณเออเอาเอาเอาเลยอันนี้มันเห็นแล้วแถบบอลนะครับ
สภาพอากาศขอร้อง
แถบบอลชายนะครับ
มันแชร์ไปเฟซ
อะไรเฉย
มันไม่ให้เอาแนวนอน
เอามันเป็น YouTube ไง
เอาแนวนอนแล้วมันบอก วางแนวหน้าจอถูกล็อกอะไร
ไม่ มันบอกโปรดหมุนนี่
หมุนหมุนอุปกรณ์กลับ แนวหน้าจอ ไม่ได้ครูผมลองแล้ว
อันนี้แหละ ได้ได้
แต่ว่าภาพมันจะไม่ชัดนะ